ผสมเว้ย
ทางในหมูรสชาติเป็นหวาน ทางมันเป็นหวาน นาว
นาวดอกเนาะ ต้มเป็ด นี่บักนาว บ่บอกของบ่มัก
กูได้กูจะตายน้องกูหิวเขา
นี่ก็ตามไปมากิน ไอ้ไม้กับเบาของครับแขกอยู่ไตยังแนวเบิดหมูมาหลายนี่ โอ้ยตายลูกกูคือมามวนแท้
เห็นคนลายแห้งเนี่ยน่ะ
ก็พอมือใส่
หายิ้มในแม่ครัว สาวเซกองเด้อพี่น้องโสดเด้อ
จีบได้เด้อ
สูตรพัวปะบ่
โสดผัวปะลูกซอง
โอนเงินมาให้พ่อ โสดลูกสอง
นี่นี่นี่
นี่ก็ก็โสดด้วยกันนี่
อืม โสดเด้อ เขาบ่อยากได้ได้ไปพัวเขาอยากได้พัวเด็ก
นี่เลยผัวรวย
อ่า
ยังได้นอนกิน
อยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องปิ้งปลา
กินแล้วก็ขี่ขี่
ปิ้งปลาเลือดแปลงเป็ดเนาะ
ชิโร่นะกูบอกนะเรื่องนอนกินนั่งกินกูบ่นั่งนะกูชิโร่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยจับอันนั้นมาให้คนนี้จับอันนั้นมานี่
พบกับส่องวิถีเขยใต้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮ็ด
จับเอากระซ้ำ
อาหารแลงเนาะพี่น้องเนาะ
ลีกลีกเท่
ก้อยเป็ดก้อยเป็ด
หยับไป เอามาอันนั้นให้ด้วย
ก้อยเป็ดปิ้งปลา
เว้ยมันอยู่เหือนมันคืออะไรบ่แก้วเห็ด
โอ้ยก็มาเพื่อนหมู่ก็ย่านหมู่บ่ให้กินก็เฮ็ดไปเนาะเว้า
เกียมผักเกียมหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ
หลังนะ อ่ามาตำเป็ดตำเป็ด
คันเขาสนใจมึง คันเขาถามเบอร์มึงก็สิให้บ่
เออให้ให้ให้ชิลมโลด
ไปยัง
อ่าเซฟเซฟกระทะเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ
พาดในแม่เอ้ย
อาหารสูตรใหม่ ไปกินไปกินเลยสิปากแม่สิลง
เลือดแปลงเป็ดเลือดแปลงเป็ดพี่น้อง
กินดิ
ไปกินนะแม่แป๊มแป๊มเอ้ยนะแป๊ม
มากินน้ำไอเทที่ลูกเอาจับเขาเอาบ่ปั่นเขาบ่ เบิ่งเบิ่งแม่เฮ็ดให้ แม่ถามอยู่ว่ากินบ่ข้าวสู้
เอามึงกินเออมึงบ่ได้กินเนาะมันชมน้องเนาะ
บ่กิน เออมาเนี่ย จำกับไอเทเด้อ
มีเมนูหยังแหน่มื้อนี้แม่ครัว
ตำเป็ดก้อยเป็ด
<laughs> ตำเป็ดก้อยเป็ด
ที่สีเขาเลย ก็คือกูได้จับเลยเนาะ เดี๋ยวถามหาสร้างเด้อคันบ่แสบเด้อ นี่ กินเป็ดดิบเห็นบ่อีนายนั่นกิน
มันบ่เผ็ดเว้ย
อีสัง หน่อยจับจองมาแน่ๆหน่อย ที่เย็นที่ตะเกียว
อายอยอายอยแก้ว
โอ้ผักบุ้งมึงนี่บ่เสียใหญ่แล้วบ่นี่
ซื้อ แก้วกินเบียร์มาใส่ก่อนเลยมาเห็น
เออสิบพัน
โอ้
เอาไว้ครัวผักบงค่อยได้
แก้ว จะได้กระเตะหันจอกเบียร์ เอาใหม่เบียร์ในตู้
เอาลาไปล้างมือตัวนี้
กูว่ามึงสิกินเบียร์บ่ได้มึงเปิดกินได้เนาะล่ะเนาะนี่ได้เขาด้วย
ที่เป็นยังบ่มันยำ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาไหมลูกเขา
แปมประมาณนั้นน่ะเบื้องนั้นไปอยู่กับสามให้คุณเลยนะ
บ่แม่นมันสิหยาบคือนางเบียร์หยาบ
จะเอาน้ำบ่จะเอาหยัง
เอาทั้งหน้ามันแหละกูสิล้างมือ คือมึงถ่วงถึงเลยนะว่ากูบ่อยากลุก เบียเขา
อืม มันถืออันนี้คอยนี่นะเฮ้ย
โอ้ยเอือเป็นจะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
เลียมือเลยแล้ว
เสียวเอากระปุกมาพริกป่นป่นมึงมากูเนี่ย
เออเลือดแปลงเลือดแปลงเด้อ กับปิ้งพร้อมพี่น้อง
ป่นมะเขือมันแซ่บอยู่มันบ่เผ็ด
เป็ดปิ้งเป็ด
ผัวกูกินเผ็ดบ่ได้
มาหักหัวเนาะ
เอาไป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 
กินยากคือคือเก่า
มาเป็ดกับหมอจุนนี่มาพร้อมกันได้ยังไง
ร้อนอยู่บ่ล่ะจะไหนก็ได้ตั้งพุงอยู่เด้
เดี๋ยวเขายกเอาเอง
แมวแมวได้ดูเบิ่งแมวแน่
แมวกินแมวกินไรนี่ฮัน
แต่เดี๋ยวเฮ็ดให้มันกว้างเฮาก็ได้อยู่หลายคน
โชคไรในไรแมวเลยลูก
กูกินข้าวอีมาจนกูเมื่อปลาชูเด้อ มื้ออื่นกูมีกองประชุมยังว่ากูย่าน กูย่านกูนอนดึก เพื่อกูสิไปอาบ
เอาแมวออกเอาแมวออกลูก
กินมาเว้ย
มามา
กองประชุมกับเขา
แก้ว
กองประชุมกับเขาความคือแต่ว่า
ฮะ
กองประชุมกับเขาความคือแต่ว่า
คอยอยู่ในอนุกองเลยค่ะกับควบคุมบัตร ลงทะเบียนแล้วก็เกี่ยมอันนั้นนับคะแนน
เอาตีเดแป๊บหน่อยนี่เบียร์
ฮะ
เบียร์
คือจองตะเกียวอีสัน